สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกคนครับ วันนี้ขอบพระคุณพระเจ้า ที่ผมได้มีโอกาสมาแบ่งปันพระคำของพระเจ้า ขอพระเจ้าที่จะให้การดำเนินชีวิตของเราแต่ละวัน เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า แม้เราจะเผชิญกับความท้าทายใดๆ ในชีวิตของเรานะครับในเวลานี้ให้เราที่จะมาศึกษาพระคัมภีร์ ฟีลิปปีบทที่หนึ่ง ข้อสิบสองถึงข้อสิบสี่ เราจะขอให้ลูกวุ้นอ่าน พระธรรมในตอนนี้นะครับขอเรียนเชิญครับ
พี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าปรารถนาให้ท่านรู้ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับข้าพเจ้านั้น ได้กลับเป็นเหตุให้ข่าวประเสริฐแผ่ขยายออกไป ฉะนั้น จึงเป็นที่รู้กัน ในหมู่ผู้คุมประจำกองบัญชาการทั้งหมด และคนอื่นๆทุกคนว่า การที่ข้าพเจ้าถูกคุมขังนั้น ก็เพื่อพระคริสต์ และพี่น้องส่วนมาก ก็เกิดความมั่นใจ ในองค์พระผู้เป็นเจ้า จากการที่ข้าพเจ้าถูกคุมขัง และพวกเขา มีความกล้ามากขึ้นที่จะกล่าวพระวจนะโดยปราศจากความกลัว
ก็ขอบคุณ ลูกบุญนะครับ ครับขอให้เรา ร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับการเปิดเผยความจริง ของข่าวประเสริฐในพระคำที่เราได้ฟังนี้แก่ข้าพระองค์ ขอพระเจ้าทรงประทานที่ปัญญาความรู้ความเข้าใจ ให้กับผู้แบ่งปันและผู้รับฟังทุกคน ที่จะได้รับพระพรผ่านพระคำของพระเจ้า ในวันนี้ร่วมกันขออธิษฐานฝากเวลานี้ ไว้กับพระองค์ด้วยความเชื่อและไว้วางใจในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนครับ ครับ ผมมีเรื่องเล่าที่จะ มาหนุนใจพี่น้องนะครับมีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อเอิญนะครับ เป็นคนมีเงินทองมากมายมหาศาล เขาไม่ต้องทำงานครับ ดังนั้นเขาจึง หาความสุขสำราญให้กับตนเอง และเขาก็ เสพ ยาทุกชนิดรวมทั้งเฮโรอีน แต่เมื่อเขาอายุ สามสิบเขาก็จบ ลงด้วย การรับการบำบัดและเข้าไปรักษาตัวในโรงพยาบาล มีคนแวะมาเยี่ยมเยียนที่โรงพยาบาลแล้วก็มีคนเอาพระคัมภีร์ ภาคพันธสัญญาใหม่ มามอบให้กับเขา เอิญเป็นไงครับตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นมากครับ เขาเห็นกระดาษนั้นบางมากเหมาะสำหรับ อย่างยิ่งที่จะใช้มวนกัญชา ครับ เขาฉีกแล้วแล้วก็มวนไปเรื่อยๆ ตั้งแต่พระคำมัทธิว มาระโก และลูกา เมื่อมาถึง พระกิตติคุณยอห์น เขาเริ่มอ่าน เราล่ะครับเริ่มอ่านถึงเมื่อไหร่ครับ ปฐมกาลมาใช่ไหมครับ ก็ทำให้เขาได้เห็นว่าในสิ่งต่างๆที่เขาได้อ่านไปนั้น มีถ้อยคำในพระกิตติคุณทำให้เขาได้พบกับพระเยซูคริสต์ เขาจึงเต็มล้นไปด้วยสันติสุข จิตแพทย์เจ้าของคนไข้ของเขา เป็นสาวสวยอายุอย่างน้อย เป็นนางแบบมาก่อนวันหนึ่ง เธอพูดกับเอิญว่านี่แน่ ฉันมีทุกอย่างเลย ความสำเร็จ ความงาม และคุณสมบัติอย่างอื่นอีกมากมาย ที่ฉันก็ไม่อิ่มใจ ชีวิตของคุณนะยุ่งเหยิงมากๆเลยนะ แต่ตอนนี้กลับเป็นว่า คุณดูมีสันติสุขและความชื่นบาน อย่างมากมันเกิดอะไรขึ้นกับคุณเหรอคะ จิตแพทย์ถามนะครับ เมื่อเอิญได้เล่าประสบการณ์ชีวิต ที่เขาได้พบกับพระเยซูคริสต์ให้เธอฟัง และนำเธอ มาเชื่อและไว้วางใจ ในองค์พระเยซูคริสต์ ภายหลังพวกเขา แต่งงานกันครับ ครับ ใช่ไหมครับลงเอยอย่างดีนะครับเอิญและภรรยาก็มีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงอย่างอัศจรรย์โดย พระวจนะของพระเจ้าใช่ไหมครับ พระวจนะของพระเจ้ามีการเปลี่ยนแปลงทุกคนนะครับไม่ว่าเราหรือว่าเอิญหรือว่าแฟนของเอิญ ทุกคนตรงนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงพระวจนะของพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่ประเสริฐเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ครับ แม้บางช่วงเวลาในชีวิตของเรานะครับคริสเตียนทุกคนของเราทุกคนของเรานี้ก็ จะมีความทนทุกข์ หรือความกดดันใดๆนะครับเมื่อเรามีความเข้าใจและตอบสนองอย่างถูกต้อง อย่างถูกต้องนะครับ เราก็จะ เห็นพระพรซ่อนอยู่นะครับมนุษย์เรานะครับย่อมเผชิญกับปัญหา ที่มาในรูปแบบต่างๆในชีวิตของเรา ดังนั้นเราในฐานะคริสเตียนนะครับ จะต้องตระหนัก เรียนรู้และก็ถึงความจริงว่า ปัญหาและความทุกข์ ที่เราเผชิญอยู่นั้นด้วยความเชื่อนั้นจะทำให้ข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ แผ่ขยายออกไป นะครับออกไปนะครับ ตอนนี้ผมจะมาที่ผมจะแบ่งปันวันนี้ในหัวข้อแบ่งปันโซ่ตรวนที่กลับกลายเป็นพร ครับ ครับที่กลับกลายเป็นพรทำไมครับคริสตจักรจึงต้องเผชิญกับความทุกข์ในความเชื่อ ครับอาจารย์เปาโลพิสูจน์ให้เราเห็นว่าแม้ท่านเผชิญกับสถานการณ์ความทุกข์ยาก ท่านยังมีความชื่นชมยินดีหนุนใจคนอื่นได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าท่านรู้จักความจริงว่าโซ่ตรวนที่ล่ามท่านนั้นกลับเป็นเหตุให้เป็นพรในแผ่นดินของพระเจ้า และ ไม่มีอะไรหยุดยั้งข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ได้ครับ มีคำถามพี่น้องว่าเราจะสามารถดำเนินชีวิตที่สามารถเผชิญกับความทุกข์ กลายเป็นพรกับคนอื่นได้อย่างไร ครับจากพระธรรมฟีลิปปีที่อ่านมาเมื่อกี้ใช่ไหมครับว่า แต่ก็อาจารย์เปาโลยังมาหนุนใจเราว่าจากชีวิตของอาจารย์เปาโลที่เผชิญกับความทุกข์ยากนั้นอะไรคือสิ่งที่ท่านมองเห็น และท่านยังหนุนใจและเป็นพรแก่คนอื่นอีกมากมาย มีสามประการครับประการแรก เปาโลเห็นว่าความทุกข์ทำให้เกิดการแผ่ขยาย การแพร่ขยายออกไปของข่าวประเสริฐ ในข้อสิบสองที่บอกว่าพี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าปรารถนาให้ท่านรู้ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับข้าพเจ้านั้น ได้กลับเป็นเหตุให้ข่าวประเสริฐแผ่ขยายออกไป ฉะนั้น จึงเป็นที่รู้กันในหมู่ผู้คุมประจำกองบัญชาการทั้งหมดและ คนอื่นๆ ทุกคนว่าการที่ข้าพเจ้าถูกคุมขังนั้นก็เพื่อพระคริสต์ ครับเพื่อพระคริสต์นะครับ อาจารย์เปาโลกล่าวว่านะครับสิ่งที่เกิดกับท่านคือ ถูกจองจำ ในคุก และไม่ได้ทำให้ข่าวประเสริฐหยุดไป แต่ตรงกันข้ามครับการถูกจองจำกับท่านนั้นข่าวประเสริฐกับแพร่ออกไปข่าวประเสริฐเป็นที่รู้กันไปทั่วไป การที่อาจารย์เปาโลถูกคุมขังก็เพื่อพระคริสต์ เรารับใช้ทุกวันที่เพื่อพระคริสต์นะครับในชีวิตจิตใจของพวกเราทุกคนนะครับ ทุกคนรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของอาจารย์เปาโล นะครับ พระอาจารย์เปาโลติดคุกได้อย่างไรเพราะ การก่ออาชญากรรมใดๆอาจารย์เปาโลก็มีก่อไหมครับคงไม่มีนะครับเห็นท่านไปเทศนาไป ประกาศข่าวประเสริฐตลอดเวลาคือนี่คือการคน ผู้คนประชาชนคิดว่านะครับว่าถูกจองจำนี่เป็นไปได้หรือนะครับ คือคิดว่าจะเป็นไปได้ไหมนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็ท่านก็ยืนหยัดข่าวประเสริฐ ทั้งทหารและผู้กองบัญชาการที่มีจำนวนหลายพันนายนี่ มีโอกาสติดต่อ กับอาจารย์เปาโลนะครับ มีความสัมพันธ์กับอาจารย์เปาโลเป็นการส่วนตัวหรือไม่ นี่คือคนคิดนะครับแล้วก็หรืออาจได้รับมอบหมายให้ไปเฝ้าคุมตัวอาจารย์เปาโลในระหว่างการติดคุกที่กรุงโรมก็ได้นะครับ ครับ การถูกจองจำนะครับ แปลตรงตัวก็ว่าถูกล่ามโซ่ ครับ คงจะเห็นนะครับว่าโซ่ใหญ่ๆที่เขาล่าม มันใช้ ของหนักๆเบาๆเป็นของที่หนักและก็เบาไม่ใช่เบาด้วยนะครับ ซึ่งจะแปลตรงๆว่าถูกล่ามโซ่นะครับซึ่งอาจหมายถึงโซ่จริงๆก็ได้นะครับหรือใช้ในความหมายที่กว้างไปกว่านั้น คือการทนทุกข์ นะครับการถูกล่ามโซ่เนี่ยเป็นการทนทุกข์อย่างหนึ่งใช่ไหมครับ การติดคุกของอาจารย์เปาโลบางครั้งอาจจะเกิดจากที่พระเจ้าอยากจะให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้นอาจารย์เปาโลอาจารย์เปาโลเป็นการทดลองท่านก็ได้ ตามที่ ทุกสิ่งทุกอย่างเพราะยิ่งใคร ยิ่งขัดขวาง ข่าวประเสริฐนะครับ เขาก็จะพบความจริงของข่าวประเสริฐ ครับ ยกตัวอย่างง่ายอย่างผมนะครับอยู่ตรงข้ามข่าวประเสริฐนะครับ เพราะแต่ก่อนผมเคยบวชมาก่อน มีคนมาประกาศข่าวประเสริฐ ก็ไม่พอใจนะครับ ยิ่งผมเป็นพระ ผมไปรักษาการเจ้าอาวาสตอนนั้นผมเป็นรองเจ้าอาวาสอยู่ ไปบิณฑบาตตอนเช้าพระลูกวัด ครับ หมู่บ้านหนองดินดำนะครับอยู่ตำบลทุ่งศรีดมทุกวันนี้นะครับ ก็เดินไปด้วยบิณฑบาตไปเรื่อยๆครับจะเป็นสี่แยก คือผมไปใหม่ไปทางนี้พอดีคงจะเห็นว่าไม้ไผ่ที่เขาเอาลงมาก็ตัด เรียกปลายไม้ไผ่ใช่ไหมครับ เขาเอามาขวางทางถนนที่เราเดินบิณฑบาตผมว่าเอ๊ะทำไมต้องไม่ขวางทางเรา ฝั่งโน้นเป็นคริสเตียนครับฝั่งนี้เป็นพุทธครับใช่ไหมครับอันนี้ผมเลยฝังใจว่าเอ๊ะทำไมเมื่อมีคนมาประกาศข่าวประเสริฐเดี๋ยวผมก็ต่อต้านนะครับ ต่อต้านจริงๆว่า จนแล้วในที่สุดนะครับผมก็ยอมจำนนต่อพระเจ้านะครับว่า ข่าวประเสริฐ เป็นสิ่งที่ทำให้เราได้ เห็นพระคริสต์ นะครับของผมและผมก็ถวายตัว รับใช้พระเยซูคริสต์ และผมก็ยังปรารถนาที่จะ รับใช้พระเยซูคริสต์มากขึ้น โดยการมาเรียนพระคัมภีร์ พี่น้องครับ อย่ากลัวที่ผู้ที่ฆ่าเราได้เพียงกาย แต่จงเกรงกลัวผู้ที่ฆ่าเราได้ทั้งฝ่ายกายและฝ่ายจิตวิญญาณนะครับ อย่ากลัวผู้ที่ต่อต้านเราในเรื่องข่าวประเสริฐ ครับ เพราะว่าอาจารย์เปาโลบอกว่า ท่านอยู่ที่ได้โซ่ตรวนล่ามท่านไว้นั้นกลายเป็นพระพรอย่างยิ่งคือการนำทหารผู้คุม ในกองบัญชาการต่างๆทหารน้อยใหญ่ รวมทั้งผู้คนอีกมากมาย จะได้ยินเรื่องราวข่าวประเสริฐครับ นี่จึงเป็นความจริงที่ท้าทายทุกวันนี้นะครับ ยิ่งเราต้องเผชิญกับความทุกข์หรือการต่อต้านมากเท่าไหร่ เป็นไงครับ คนมากมายก็จะรับความรอดยิ่งขึ้นครับเพราะฉะนั้นข่าวประเสริฐเป็นผลที่มา เป็นผลที่ว่ามาจาก ที่อาจารย์เปาโลปฏิคุกก็ทำให้ข่าวประเสริฐลุกลามและแผ่ขยายออกไปนะครับ จงมองความจริงที่เหมือนอย่างที่อาจารย์เปาโลมอง แล้วเราจะสามารถดำเนินชีวิตที่สามารถเผชิญกับความทุกข์ และกลายเป็นพระพรกับคนอื่นได้ครับ ครับ อันนี้ประการแรกครับส่วนประการที่สองนะครับ เปาโลมองเห็นว่าความทุกข์ทำให้เกิดความมั่นใจในองค์พระผู้เป็นเจ้า ความทุกข์นะครับเราก็มีความทุกข์เหมือนกันเราก็จะเห็นความ มองเห็นพระผู้เป็นเจ้าเหมือนกันนะครับ เพราะนั้น ในข้อสี่ว่าและพี่น้องส่วนมากที่เกิดความมั่นใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าจากการที่ ข้าพเจ้าถูกคุมขังนั้น และพวกเขาก็มีความกล้าที่มากขึ้นที่จะกล่าวพระวจนะของพระเจ้าปราศจากความกลัวนะครับ อาจารย์เปาโลก็ แม้ท่านจะถูกจำคุกท่านกล้าหาญเพียงพอการที่อาจารย์เปาโลถูก จำคุก รวมทั้งการทนทุกข์โดยการถูกข่มผีข่มเหงตลอดเวลา ขอให้เกิดการทดลองแก่ท่านต่างๆให้ท่านเลิกประกาศข่าวประเสริฐ และเลิกการรับใช้พวกเราละครับ ถ้าเจอทุกข์ยากอย่างนี้มีคนมาถูกข่มเหงเราอย่างนี้เราจะเลิกการ ประกาศข่าวประเสริฐไหมครับ คงไม่เลิกเนาะและก็จะเลิกรับใช้พระเจ้าไหมครับ ไม่มีเลิกนะครับนั่นแหละคือเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้เห็นว่า ท่านไม่ไม่ไม่มีการเลิกจากข่าวประเสริฐนะ แต่ท่านก็ยังยืนหยัดและมั่นใจในพระเยซูคริสต์ ทำให้ข่าวประเสริฐ แพร่ออกไปแม้ท่านจะถูกข่มเหงก็ตาม เราเหมือนกันนะครับถ้าเราถูกข่มเหงบางสิ่งบางอย่างขอให้ข่าวประเสริฐนั้นแผ่ออกไปตลอดนะครับ อันนี้ท่านก็ยังได้ไปหนุนใจของชาวฟิลิปปีว่า อธิษฐานให้ฟังว่าให้พี่น้องชาวฟิลิปปีมีความรัก ทวียิ่งยิ่งขึ้นพร้อมกับ ความรู้ที่สามารถแยกแยะได้นะครับเราก็ต้องจงแยกแยะและก็อธิษฐานเผื่อพี่น้องเราทุกคนนะครับ เพื่อชีวิตของเขาจะเป็น คนที่สมบูรณ์ เป็นคนบริบูรณ์เป็นคนที่มีเต็มทุกอย่างสันติสุขนะครับ ให้เราอธิษฐานเผื่อพี่น้องด้วยนะครับ เปาโลมั่นใจว่าพระเจ้าจะไม่ทอดทิ้งเรา เราก็มั่นใจว่าใช่ไหมครับพระเจ้าจะไม่ทอดทิ้งเราใช่ไหมครับ นะครับขอบคุณพระเจ้า ท่านจึงมอบ บอกพี่น้องฟิลิปปีอย่างมั่นใจว่า ในฟิลิปปีบทที่หนึ่งข้อเก้าบอกว่าเพราะข้าพเจ้ารู้ว่า โดยการทูลขอของท่านทั้งหลายและโดยการช่วยเหลือของพระวิญญาณของพระเยซูคริสต์ สิ่งนี้จะเป็นเหตุให้ข้าพเจ้ารอดพ้น ครับเราจะรอดพ้นทุกคนนะครับ การทนทุกข์ของข่าวประเสริฐจึงเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งในชีวิตของพวกเราที่เตียนทุกคน มันไม่ใช่ทั้งชีวิตนะครับ แค่ระยะเวลาหนึ่งนะครับ หากพระเจ้าทรงอนุญาตให้มีพายุที่น่ากลัวในฤดูฝน แต่พระเจ้าก็จะประทาน คำกับคือ นำความชื่นช่ำและชีวิตสิ่งมีชีวิตดีงามเกิดขึ้นนะครับ หลังพายุสงบลง ความทุกข์จึงเป็นพายุร้ายสำหรับคนที่ขาดความมั่นใจ ขาดความไว้วางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าแต่สำหรับผู้ที่ไว้วางใจในพระเยซูคริสต์ เขาจะนำกระดานโต้คลื่น ออกไปโลดแล่น ท่ามกลางคลื่นของพายุ นั้นนะครับ ครับอย่ากลัวนะครับอย่ากลัวกับพายุที่โหมกระหน่ำ ท่ามกลางชีวิตของเรา อย่ากลัวนะครับถึงพายุโหมกระหน่ำชีวิตของเราก็อย่ากลัวนะครับ เพราะอะไรครับเพราะชีวิตของเรานั้น เราพระเจ้าไว้วางอยู่กับเราตลอดเวลาพระเจ้าอยู่กับเราและพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเยซูคริสต์จะทรงช่วยให้เรานะครับรอดพ้นและนำเราเข้าฝั่งความปลอดภัยอาเมนนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นประการสุดท้ายประการที่สามนะครับ ความทุกข์ทำให้เกิดความกล้าที่จะกล่าวพระวจนะของพระเจ้า ในข้อสิบสี่ตรงในท้ายใช่ไหมครับเรากล้ากล่าวพระวจนะอย่างอื่นก็กล่าวพระวจนะก็ได้มีสันติสุขใช่ไหมครับ เปาโลเป็นต้นแบบ ของความกล้าหาญในการกล่าว ประกาศข่าวประเสริฐนะครับ เครื่องจองจำ ไม่ทำให้ท่านยอมจำนน เราเหมือนกันนะครับเห็นเครื่องจองจำอย่าไปยอมจำนนหรือเห็นมารซาตานเนี่ย หรือมีคนต่อต้านเราเราประกาศข่าวประเสริฐแต่ละวันเนี่ยอย่ายอมจำนนกับสิ่งนั้นนะครับ แต่ท่านมองว่าเครื่องจองจำคือโอกาสที่สวยงามสำหรับข่าวประเสริฐของพระเยซู ครับเราต้องมองอย่างนั้นนะครับ อย่ามองข้ามโอกาสที่งดงามของข่าวประเสริฐ ท่ามกลางสถานการณ์เกิดความทุกข์ยาก พระเจ้าจะเปิดประตูหลายบานให้เรา ครับ แล้วปัญหามาประตูแห่งโอกาสก็จะตามมาเสมอ ใช่ไหมครับ ปัญหามา โอกาสก็จะตามมาเสมอนะครับให้นึกอย่างนั้นนะครับให้เราว่า เราต้องปฏิบัติว่าเป็นอย่างเราไปทนทุกข์พี่น้องครับ ขอให้เรามั่นใจว่าเมื่อไหร่ ก็ตามที่เรามีส่วนร่วมในข่าวประเสริฐ แล้วเราก็ทนทุกข์หรือ เราจะเป็นทุกข์หรือสุขก็จงแน่ใจว่าพระองค์อยู่ เคียงข้างเราตลอดเวลาและทรงทำให้สำเร็จนั้น เป็นไปให้เราได้เห็นเกิดมาตลอดเวลาครับ ทำให้เรามีสิ่งที่เราได้เห็นว่าพระเยซูคริสต์นั้นอยู่กับเราตลอดเวลาเราจะไปคิดว่าบางสิ่งบางอย่างนั้น พระเจ้าจะทิ้งเราไปเราไปไม่ใช่นะครับ ครับผมขอท้าทายพี่น้องนะครับว่า วันนี้ ขอให้เรามีเราพิจารณาตนเองว่า มีอะไรบ้างที่การดำเนินชีวิตของเรายังเป็นอุปสรรคต่อชีวิต ส่วนตัวของเราบ้างนะครับ เราสามารถหนุนใจคนอื่นและเป็นพรกับผู้อื่นได้หรือไม่ ขอพระวิญญาณของพระเยซูคริสต์ทรงนำเรากลับมาสู่พระประสงค์ของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง ในวันนี้นะครับ ครับ บางสิ่งบางอย่างนะครับทำให้เราได้เห็น ที่พระองค์ทรงทำให้เราได้รู้ว่าเกิดขึ้นอะไรขึ้นกับเราแต่เราก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเกิดขึ้นตลอดเวลาใช่ไหมครับ ผมขอ ยกตัวอย่างอย่างหนึ่งครับว่า สั้นๆนะครับเรื่องยาวเป็นเรื่องสั้น คือว่า ผมได้เดินทางมา ฮ่องกงเมื่อปีคริสตศักราช สองพันสิบหก ผมก็ได้แต่งงานกับคนไทยพี่น้องคนไทยที่เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เหตุการณ์ก็คือ ภรรยาผมได้รับโอกาส จากพระเจ้า ไปรับใช้ประกาศข่าวประเสริฐในเรือนจำ นี่คือพระเจ้าพระประสงค์ของพระเจ้านะครับ ภรรยาผมอยู่ที่เรือนจำหญิงนั้นสามเดือน ภรรยาสามารถพูดภาษากวางตุ้ง และภรรยาก็ได้เจอคนไทยที่เรือนจำแห่งนั้น มากมายนะครับหลายคนโอกาสมาถึงนะครับ ภรรยาผมได้เป็นล่ามช่วยผู้คุมนะครับ การสื่อสารกับคนไทยอยู่ในคุกนะครับตอนนั้นในเรือนจำนะครับ ภรรยาผมก็เริ่มอธิษฐานเพื่อพี่น้องคนไทย ปลอบใจ พูดคุยกับคนเหล่านั้นด้วยความรักและความห่วงใย ท้ายที่สุด ภรรยาผม ได้นำคนไทยและคนจีนมาต้อนรับพระเยซูองค์พระเยซูคริสต์เจ้าสิบสองคนครับ ครับอาเมนครับสรรเสริญพระเจ้าครับ แท้จริงแล้วในการที่ภรรยาผมนั้นไป อยู่ที่เรือนจำก็ไม่ใช่ความผิดไหลของเธอครับแต่เป็นความเข้าใจผิด นะครับ ซึ่งภรรยาผมเองก็ออกมาก็ บอกกับผมว่าเป็นความจริงที่ข่าวประเสริฐ ไม่ได้ ไม่ใช่โดยบังเอิญสำหรับคนที่อยู่ในเรือนจำนั้น แต่ก็ไม่เป็นสิ่งใดที่มาหยุดยั้งข่าวประเสริฐ ได้ ผมเธอผมฟัง เธอเล่าให้ฟังก็ร้อนรนแล้วก็ตื่นเต้นนะครับทำให้ผมมองเห็นว่าชีวิตของอาจารย์เปาโล ท่านกล้าหาญมากครับ กล้ากล่าวพระวจนะธรรม พระวจนะธรรมของพระเจ้า ผมก็มองเห็นว่าหัวใจของคนของพระเจ้า แม้เขาเป็นต้องทนทุกข์ในเรือนจำและรับโทษที่ตนเองไม่ได้มีความผิด ทำให้ผมเข้าใจว่า ความทุกข์ ยาก จากข่าวประเสริฐมักจะก่อให้เกิดนักรบผู้กล้าของพระคริสต์ ครับ ครับ และข่าวประเสริฐก็ย่อมไม่มีพรมแดนใช่ไหมครับไปได้ทุกที่นะครับ การแผ่ออกไปและนำความรอดมาสู่คนอีกมากมาย นี่ก็เป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเราจะสามารถเป็นนักรบผู้กล้าได้ไหมครับ เมื่อเราเตรียมใจเป็นส่วนหนึ่งของข่าวประเสริฐ ครับ พี่น้องครับเราจะสามารถดำเนินชีวิตที่สามารถเผชิญความทุกข์และกลายเป็นพรกับคนอื่น ได้ อย่างไรเพราะหนึ่ง ความทุกข์ทำให้เกิดการแผ่ ออกไปของข่าวประเสริฐ เพราะสอง ความทุกข์ ทำให้เกิดความมั่นใจในองค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วก็เพราะสามข้อที่สามว่าความทนทุกข์ทำให้เกิดความกล้าที่จะกล่าวพระวจนะของพระเจ้า อย่างที่ภรรยาผมได้กล้าที่จะกล่าวเมื่อกี้ใช่ไหมครับว่าเราอยู่ไหนก็กล่าวได้นะครับ พระวจนะของพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่มีชีวิต สิ่งที่เราได้เห็นต่างๆตลอดไปครับก็ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ก็ท้ายนี้ผมขออธิษฐานนะครับ สาธุการที่พระบิดาเจ้า เราทุกคนขอกลับใจที่จะยอมจำนนต่อพระวจนะของพระเจ้า และยอมกลับใจใหม่ หากการดำเนินชีวิตของเรา ไม่ได้ถวายเกียรติแด่พระเจ้า โดยเฉพาะเมื่อเราเผชิญกับความทนทุกข์ ในความเชื่อ เรามักจะถอยและขาดความมั่นใจหรือมีความกลัว บัดนี้ขอพระเจ้าประทานใจที่ปราศจากความกลัว และสร้างชีวิต เราให้เป็นที่นักรบผู้กล้าเหมือนชีวิตของอาจารย์เปาโลอีกครั้งหนึ่ง เรากราบทูลด้วยความไว้วางใจในความยิ่งรักยิ่งใหญ่ของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนครับ